มาครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศการยกร่องปลูกมันสำปะหลังกันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ฝนห่างหายไปหลายวันเลย ก็รอดูนะครับว่าปลูกเสร็จแล้ว ฝนจะทิ้งช่วงนานแค่ไหนนะครับ ช่วงนี้ก็หลายๆแปลงนะครับก็เริ่มทยอยปลูก กันแล้วนะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าฝนจะทิ้งช่วงนานแค่ไหนนะครับหลังจากที่ปลูกไปแล้วนี่ก็น่าลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับฝนตกลงมาให้แค่ครั้งเดียวนะครับ ดินก็ยังชื้นอยู่นะครับตอนนี้ นี่เป็นทางน้ำนะครับ ตรงนี้นาไทยก็ ลงงานทุกวันเลยนะครับ เมื่อวานมาลงผานสามไว้นะครับ ในแปลงนี้ ผานสามเสร็จนะครับก็ มายกล่องต่อเลย เสร็จไปหนึ่งแปลงแล้วนะครับนี่เป็นแปลงที่สอง สำหรับนาไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีขุดอีกหลายแปลงเลยนะครับ ราคาไม่ดีก็ ต้องทำใจนะครับในปีนี้ก่อนหน้านี้นะครับบอกเลยว่า ต้องหยุดขุด มันไปขายลานก่อนนะครับเพราะว่าราคาตกมาที่บาท 30นะครับหักค่าคนงานแล้วนี่เจ้าของแปลงเหลืออยู่ที่ประมาณ80 ตังค์หรือ90 ตังค์ ไม่เกินบาทหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องหยุดขุดไปก่อนนะครับก่อนหน้านี้นี่โอ้ราคาแบบ ลงค่อนข้างเลยนะครับ ตอนนี้ก็ราคาขึ้นมานิดนึง ก็น่าจะขึ้นอยู่ที่บาท 50หรือ 60ก็เริ่มทยอยขุดกันอีกแล้วนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้า ลานมันเยอะนี่ราคาก็จะตกต่ำ ไวมาก ขุดแค่ 2-3 วันนี่ราคาลดลงไปเหลือบาทเดียวเองนะครับโอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ ส่วนแปลงไหนที่ปลูกอยู่นะครับก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ ทิ้ง ห่างไปด้วยนะครับกลัวว่าปลูกแล้วนี่ไม่ได้ผลก็โอกาสที่จะ ไม่ แตกยอดนะครับมีสูง วันนี้คนงานก็ มาช่วยกันปลูกหลายคนนะครับ ตรงนี้ก็ร่องน้ำเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า เป็นทางน้ำ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกคนนะครับ มาอยู่ที่แปลงปลูกมันสำปะหลังนะครับ